ผม โอ้โห นี่ครับผม กินในใบตองนี่เด้อ สวัสดีครับคุณผู้ชม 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 มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็นี่ก็ฝนตกอีกแล้ว วันนี้คุณราชานก็ได้นี่มานะครับผมมะเขือยาว วันนี้คุณราชานจะตำมะเขือยาวนะครับผมกินกับ พวกแคบหมูแล้วก็นำปูย่าหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับเครื่องปรุงก็มีเกลือชูรสนี่ถั่วเน่าขาดไม่ได้ครับผมถั่วเน่าพริก อันนี้หอมโหยายกระเทียมอันนี้แคบหมูนะครับผมอันนี้ถั่วพูอันนี้น้ำปูย่านะครับผมภาษาราชาเรียกน้ำย่าให้ อันนี้ก็มีสาระเนเรื่องชาวบ้าน <laughs> แล้วก็ไผ่ต้นหอมผักชีนะครับผม แล้วก็นี่มะเขือ เดี๋ยวคนราชาจะคั่วเครื่องก่อนนะครับผมไม่ได้จีนะครับมันจะช้าเดี๋ยวเราคั่วนะครับผมพอ สักนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวมันจะสุกช้าอันนี้กระเทียม กระเทียมก็หั่นแบบนี้นะครับผม ว่าคนละชานจะคั่วนะครับเนาะ ก็ใส่หอมหัวใหญ่อีกนิดหน่อย พริกก็ไม่ใส่เยอะนะครับผมนี่พริกก็4 เม็ด เดี๋ยวมาวางกระทะก่อนครับวางกระทะลงแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวคั่วให้สุกก่อน โอ้โหอะไรแล้วตากล้องนี่ใกล้ๆใกล้ๆนี่อะไรแล้วนะครับผม จีมะเขือก่อนครับครับผมเดี๋ยวมาย่างมะเขือก่อนเอาตัวนี้ออกก่อน นะครับผม วางแกงลงไป ใช้3 ลูกนะครับผม โอ้โห ต้องอันนี้ก่อนนี่ก่อนเลยกล้องเลย ต้องสับก่อนนะครับผมกันมันแตก เจาะรูแบบนี้นะครับ ฝนก็ตกแบบไม่หยุดไม่ยั้งเลยตากล้องเลย เอาละครับผมจีไว้ก่อน ผมระหว่างที่รอมะเขือสุกแล้วก็เตรียมเครื่องรอแล้วนะครับ ต้นหอม แล้วก็นี่สาระเนเรื่องชาวบ้าน <laughs> อันนี้เป็นไผ่ภาษากลางเรียกอะไรไม่รู้นะครับผมเม้นบอกหน่อยภาษาเหนือจะเรียกไผ่นะครับผม ที่จริงภาษาเหนือจะเรียกไผ่ล้วนนะครับ ในสาระเนนี่พอได้อยู่ ก็แต่ละพื้นที่จะเรียกไม่เหมือนกันนะครับเนาะ มันจะมีกลิ่นหอมเวลาเราใส่นี้นะครับผมตำมะเขือนี่ ยอดอ่อนมันนี่นะครับผม ก็ <coughs> สุกหรือยังค่ำแล้วตากล้องเอ้ยโอ้สุกแล้วสุกแล้วน่าจะได้แล้วตากล้องเอ้ย โอ้โหดู ไปไปกันว่าครับผม นี่แล้วก็ ใส่เครื่องก่อน ตำเครื่องก่อน ค่อยแกะมะเขือ ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ ผงนัวก็ใส่เลย ต้องตำให้ละเอียดแบบนี้นะครับผม เอาละนี่ไม่มีปลาร้านะครับตำมะเขือของโคราชามีแต่ถั่วเน่าครับผมมาเก็บมะเขือก่อน ก็ ร้อนอยู่เนี่ยตะกล้องนะ โอ้โห ร้อน นี่ครับผม มานี้ <coughs> โอเค เดี๋ยวนี่มีด ประจำช่องมาใหม่ <laughs> ใครก็จำได้แล้วโคราชาเอ้ยอีกอะ ใช่ไหม เปิดคลิปวันแรกจึ๊ก เนื้อเลยครับผมเนื้อควาย <coughs> ใส่ลงไปแล้วก็ โอ้ย ร้อนตะกล้องเลย ร้อนร้อนร้อน ใส่ลงไปดูควัน โอ้ตกไปแล้วไม่ได้กินแล้วนะ ตากล้องน่ากินไหม เนื้อตากล้องนะใส่ถั่วเน่าก่อนเนอะ ก็ต้องใส่ถั่วเน่าถั่วเน่านี่ขาดไม่ได้นะตากล้องนะ เมนูของรัชชานี่นะนี่ใส่ถั่วเน่านิดหน่อยครับผม แล้วก็ใส่เครื่องลงไปเลย โอ้โหตกหมดแล้วตกหมดแล้ว กินไหม โอ้โหเป็นไงบ้างนะกล้อง ได้แล้วนะครับผม มา ไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับผม นี่ กินในใบตองนี่เลยใบตองกล้วยนี่แหละอร่อยดีแต่กล้องเอ้ยรสชาติมันจะได้ ช่วงนี้ตองกล้วยเยอะอยู่นี่อ๋อนี่น้ำปูย่านี่แคบหมูก็มีอ๋อ มาครับผมต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับนี่มีถั่วพู มีแคบหมูนะครับผมอันนี้น้ำปูย่า ผักก็หลายอย่างครับผมสาระเนก็มี ขออนุญาตใช้มือนะครับมีข้าวเหนียววันนี้กินข้าวเหนียวครับผม ขออนุญาตใช้มือเลยตากล้องเนอะ เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชม มีกลิ่นหอมของ พวกหอมกระเทียมพริกที่เรา คั่วไว้นะครับผมแล้วก็มาใส่สะระแหน่ต้นหอมผักชีอีกโอ้โห หอมอร่อยมากครับใส่ถั่วเน่าเข้าไปด้วยรสชาตินี่ไม่ต้องบอกแล้วนะครับผมมา ตะกล้องเฮ้ยอยู่เข้าแล้วตะกล้องเฮ้ยตะกล้องอยู่เข้าแล้วก้า ถั่วอร่อย กินน้ำกินน้ำครับผม ใครเคยกินน้ำบ้างครับผมเม้นบอกได้นะครับ ผมกินอยู่มันนี่แหละครับคุณผู้ชมฝากชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ